สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไปได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูอุปกรณ์ เครื่องมืออีกชิ้นนะครับผม เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือ คีมตัดปากเฉียงนะผม สี่สิบห้า องศานะผมว่า สำหรับตัวนี้นะผมที่ผมซื้อมาก็พบว่าผมจาก ในอนาคตผมจะอัปเดต กระเป๋าเครื่องมือผม ที่ผมเคยลงในคลิปก่อนนะผม เพราะว่าผมเองยังไม่มีคีมตัดนะผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคีมตัดที่สามารถตัดทางปลายได้ครับผม ถ้าเป็นคีมแบบเหมือนคีมปากจระเข้หรือคีมอะไรมันจะตัด อยู่ตรงกลางๆครับผมเวลาเราตัดแต่นี่มันตัดตรงปลายได้แล้วด้วยผม ข้อดีของคีมตัวนี้ครับผมก็คือสารพัดประโยชน์ครับผม นอกจากจะเป็นคีมที่ตัดลวดตัดอะไรได้แล้วนะผม ตัดสายไฟตัดอะไรแล้วยังเป็นคีมที่สามารถปอกสายไฟได้สองขนาดครับผมหรือหลายๆขนาดก็ได้ครับผมแล้วแต่เทคนิคในการตัดครับผม คีมตัวนี้ พกคีมตัวนี้กับพก ตัวนี้ไปนะผมคีมปอกสายไฟนะผมแบบนี้ ผมว่าพกคีมตัวนี้ไปน่าจะมีประโยชน์มากกว่าครับผม ตัวนี้ตัดได้ก็จริงครับผมแต่ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าได้เปรียบยังไงนะผม สมมุติว่าเราอยากต้องการปอกสายไฟเพื่อจะทำการต่อนะผม เข้ากับปลั๊กหรือต่อเข้ากับ อะไรก็ตามแต่นะผม เราสามารถใช้คีมนะผม ตัดนี้เพื่อปอกสายไฟ อย่างนี้ได้นะผม สายไฟค่อนข้างเก่าครับผมที่เอามาสาธิตนะผม ค่อนข้างที่จะ เหนียว ไม่ร่อน โอเคครับผม นะครับผมจากนั้นเราก็ สามารถใช้ตัวนี้ปอกได้เลยครับผม เนี่ยผมสะดวกมากครับผม เป็นอันเสร็จนะผม ในการที่จะต่อ เข้ากับปลั๊กเข้ากับอะไรครับผม หรือจะงอจะอะไรก็ได้ครับผม คีมนี้สะดวกมากครับผม ไม่เหมือนตัวนี้ครับผม ตัวนี้ สมมุติว่าสายไฟ เป็นอย่างเงี้ยผม มันตัดไม่ได้ครับผม มันมีข้อดีครับผมในการบีบแคลมบีบอะไรบีบ ก้ามปูบีบอะไรครับผม แต่โดยทั่วไปปกติงาน ไฟฟ้าที่เราเจอทั่วไปส่วนใหญ่ก็แค่ปอกแล้วก็ ขันนะผมไม่ได้ต่อไม่ได้บีบ ก้ามปูหรือบีบอะไรนะผม งานทั่วไปก็คีมตัวนี้ผมจะดีมากครับผม เนี่ยครับผมมันมีข้อจำกัดนะผม ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้ เหมาะที่สุดครับผม ตัดขาดได้ครับผม เนี่ยผม เนี่ยผม คีมตัวนี้มีขนาดอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรก็น่าจะประมาณสัก หกเซนครึ่งนะผม ซึ่งก็น่าจะฟิตพอดีกับกระเป๋าเครื่องมือขนาดเล็กที่ผมว่านะผม หรืออาจจะยาวนิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยหาวิธีดัดแปลงนะผมให้มันพอดีแต่ผมคิดว่าน่าจะลงตัวได้ครับผม คีมตัวนี้ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อย หกสิบ บาทนะผมได้รับส่วนลดอะไรเรียบร้อยแล้วผม น่าจะเป็น ผลิตจากจีนนะผมแต่ว่าความคมความอะไรก็ใช้ได้อย่างจากที่เราทดลองไปเมื่อกี้นี้ครับผม ปกติแล้วถ้าครีม จากญี่ปุ่นจากอะไรนะผมราคาก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสามร้อยขึ้นไปครับผมสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยโดยครับผมสำหรับครีมลักษณะอย่างนี้นะผม ซึ่ง ซึ่งเท่าที่ดูแล้วตัวนี้ก็ อาจ เทียบเท่ากับครีมของญี่ปุ่น หรือของฝรั่งไม่ได้ผมแต่ก็ แต่ดูการผลิตดูเนื้องานนะผมดูปากสนิทดีครับผม ตัดทดลองตัดแล้วก็คมดีก็ถือว่าโอเคครับผมในราคาแค่นี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำ อุปกรณ์เครื่องมือสำหรับ ใส่กระเป๋า เครื่องมือขนาดเล็กของเรานะผม ไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ